คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีเมษ
ของ
หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของทุกข์ระทมนะครับในเรื่องของการสร้างพลังงานจิตใจให้ดีขึ้นนะมีความกังวลหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของความสำเร็จนะมันเกิดขึ้นจากใจเกิดขึ้นจากการที่ต้องสร้างพลังงานบวกให้เกิดขึ้นทางจิตใจคุณให้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องสิ่งที่คุณปรารถนาอยากจะให้ได้รับโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับต้องมีการสร้างพลังงานจิตใจให้ดีขึ้นเพื่อจะส่งพลังงานไปถึงพลังงานจักรวาลแล้วก็สิ่งดีๆความสำเร็จความก้าวหน้าก็จะดึงดูดหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของโอกาสจะได้งานไหมนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสมีเข้ามาแล้วก็ได้ทำด้วยนะเออในเรื่องของการที่เราเลือกที่จะทำเลือกที่จะให้เกิดความสำเร็จขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเนี่ยจะ ทำได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดูซิว่าคนรอบข้างเป็นอย่างไรคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของคนรอบข้างก็ช่วยเหลือดีนะอืมในเรื่องของคนรอบข้างก็เอ่อไม่ว่าคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงคนรอบข้างก็ให้ทั้ง การสนับสนุนนะให้ทั้งคำแนะนำนะในเรื่องต่างๆที่คุณอยากจะให้ช่วยเหลือแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณก็ต้องทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถก่อนด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่ามันเป็นเรื่องของความ พร้อมมากกว่านะพร้อมที่จะไปในเรื่องของการได้งานไหมเตรียมตัวแค่ไหนนะครับอะไรที่มันยังขาดตกบกพร่องอยู่ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนั้นเรื่องอุปสรรคเป็นเรื่องของตัวคุณที่คุณต้องเพิ่มเติมสร้างสรรค์ให้เกิดความสำเร็จนั้นหากเตรียมตัวมาดีเตรียมความพร้อมอุปสรรคแทบจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากมายในเรื่องของการได้งานในครั้งนี้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นไปในเรื่องของเก้าถ้วยนะครับในเรื่องของสิ่งที่เป็นความรู้สึกนะการตั้งเป้าหมายนะความรู้สึกที่มันคิดว่าทำได้ความรู้สึกคิดว่ามันจะเป็นไปได้ในเรื่องของความสำเร็จบางทีมันเป็นเรื่องของทัศนคติเรื่องของพลังใจของแต่ละบุคคลที่จะมีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อทำต่อนะคิดออกทำต่อแล้วก็มองเห็นถึงปัญหามองเห็นถึงการแก้ไขปัญหาการแก้ไขข้อดีข้อเสียของตัวเองนะครับ ต่อมานะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้น nothing หมายถึงการปรับจิตใจให้ดีขึ้นนะครับอาจจะต้องหาอะไรทำให้จิตใจตัวคุณมันผ่อนคลายลงบ้างนะจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะครับไพ่ขึ้นว่าในสิ่งที่มันเครียดเนี่ยไพ่พักใจจึงขึ้นไปในเรื่องของสิ่งที่มันเก็บซ่อนทางความรู้สึกพยายามปลดปล่อย ทำกำลังใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะไพ่ก็จะได้มีอิสรภาพในการที่จะไปทำงานจุดไหนก็ได้ตามที่คุณชอบนะครับแต่ว่าบางอย่างที่เป็นความทุกข์บางอย่างที่มันติดค้างคาจิตใจเนี่ยก็ต้องทำให้ดีมันจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงไพ่ขึ้นเรื่องของการให้แล้วก็แบ่งปันการขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีแล้วก็ทำให้คุณโฟกัสได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันถ้าหากมีใครช่วยเหลือมันก็มีโอกาสจะช่วยได้ดีนะอืมแล้วก็อย่าไปทำอะไรคนเดียวนะทุกคนเดียวมันก็ไม่ดีนักเท่าไหร่นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของเอ่อการได้งานไพ่ขึ้นอยุติธรรมเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่คุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดีในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวคุณว่าเฮ้ยต้องขาดเหลือต้องเพิ่มเติมอะไรไหมสิ่งที่คุณจะไปสัมภาษณ์ไปสมัครงานที่นั่นมันต้องมีความรู้อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าด้านภาษาด้านการกระทำด้านอะไรก็ตามก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดในเรื่องของความผิดพลาดนะครับในเรื่องคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องอุปสรรคนะครับในเรื่องของการที่อยากฝืนทำอะไรคนเดียวเห็นไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณฝืนนะมันกลับกลายเป็นอุปสรรคของตัวคุณเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเส้นผมที่บังภูเขานะเออมันมองไม่เห็นหากมีใครให้คำแนะนำมองมุมตรงกันข้ามมองมุมต่างที่คุณไม่เคยมองทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นนะในห้องช่วงนี้ก็พึ่งได้ก็พึ่งเถอะนะคนรอบข้างจะได้สำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของการคว้าชัยอืมดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของไพ่นะเตือนเลยนะว่าในเรื่องของในห้วงช่วงนี้โอกาสต่างๆมันเริ่มมีเข้ามาก็ทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะด้วยหนทางวิธีใดแต่ก็ไม่ใช่เป็นหนทางที่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะเป็นหนทางที่คุณคว้าเอาไว้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองก็จะทำให้เกิดความสมหวังได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นในเรื่องของรุกขเทวดาขึ้นเป็นแม่ตะเคียนเนี่ยนะขึ้นเป็นเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกปักรักษาตัวคุณเทวดาประจำตัวของตัวคุณนะครับในช่วงนี้ก็ทำบุญนะอุทิศบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษานะเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นฤาษีนกเข็ดนะครับในเรื่องของเอ่อความชะล่าใจนะเป็นเรื่องของการทำอะไรแล้วมันเหมือนหลงว่าเอ้ยทำได้คิดเอาเองว่ามันได้ดีหมดแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่บางอย่างนั้นการให้คำปรึกษาหรือการขอคำปรึกษาเนี่ยจากผู้คนรอบข้างก็จะช่วยไม่ให้เกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการเสริมดวงในการทำบุญบ้านนะครับแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนะเป็นช่วงในการที่คุณปรับเปลี่ยนบ้านให้ดีนะเรื่องการปรับฮวงจุ้ยนะครับในเรื่องของการปรับทิศทางลมบ้านให้มีความสะอาดให้มีความเอ่อเป็นระบบเป็นระเบียบนะไม่มีหยักไย่ไม่มีฝุ่นเกาะนะเออมันเป็นการปรับทั้งหิ้งพระทั้งบ้านของตัวคุณให้พลังงานบ้านดีขึ้นรวมไปถึงการทำบุญบ้านด้วยก็ได้นะครับหรือว่าเราใส่บาตรหน้าบ้านก็ได้แล้วอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อจะหนุนนำให้เรื่องของการงานของตัวคุณเนี่ยมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของเลขมงคลนะส่งเสริมดวงในเรื่องของงานในห้องช่วงนี้เป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเป็นเลขสาม ไพ่ขึ้นไปเลขเก้านะครับ ทั้งเลขสามแล้วก็เลขเก้าเสริมในเรื่องของคนที่กำลังหางานได้มีงานทำมากยิ่งขึ้น เก้าหมายถึงเรื่องของความก้าวหน้านะครับ สามเสริมในเรื่องของความต่อสู้ตะลุยไปทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสำเร็จนั้น เมื่อคุณมีเลขสามแล้วก็เลขเก้าเสริมในเรื่องของการได้งานในช่วงนี้ คุณสามารถจะทำเป็น วอลเปเปอร์ก็ได้นะครับ หรือจดใส่กระดาษเลขสามเลขเก้าเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ อันนี้ก็เสริมดวงได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจนะครับ มาดูเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับ จะเป็นอย่างไร พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระ อัฏฐนารีศวรนะครับ เป็นพระศิวะแล้วก็พระแม่นะครับ เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องพลังงานที่จะได้รับความสำเร็จนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนะ จะส่งเสริมทำให้ในเรื่องเกิดในความก้าวหน้านะ ยิ่งคุณคิดในทางที่ดีๆ ไม่คิดลบต่อตัวเองนะ สร้างพลังงานดีๆ ให้เกิดขึ้นในใจของตัวคุณดึงดูดในเรื่องของงานที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ งานช่วงช่วงนี้นะครับ จุดเด่นเป็นอย่างไร ในเรื่องของงานไพ่ขึ้นในเรื่องของการศึกษาการหาความรู้เพิ่มเติมในห้องช่วงนี้จะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ในเรื่องการหาความรู้ใหม่ๆให้เสริมในเรื่องของ อ่า ในเรื่องการ มีตำแหน่งที่ดีขึ้นนะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ก็ถือว่าเป็นการทั้งแก้ไขปัญหาตัวตัวเองด้วย แล้วก็เสริมในเรื่องความก้าวหน้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของ อ่า การขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ทำให้มันเหมือนต่อยอดในเรื่องของงานที่รับผิดชอบ โปรเจกต์ที่รับผิดชอบได้มีความสำเร็จมากขึ้น หรือต่อยอดให้ไปรับโปรเจกต์ใหญ่ๆ และทำให้คุณน่ะเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของ อ่า การดูว่า เอ้ย อะไรควรแก้ไขอะไรควรทำนะ บางสิ่งบางอย่างมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองข้ามไปอยู่นะ ในเรื่องปัญหาต่างๆที่มันเกิดจากอดีต แล้วก็ อ่า มันไม่ได้มีการไปแก้ไข ไม่ได้มีการจัดการ มันทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นกัน อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่จะหางานเสริมธุรกิจเสริมในห้องช่วงนี้นะครับ จะเป็นงานอะไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสตรีมเมอร์นะครับ ถ้าใครที่ อ่า ชอบ stream เนาะ อ่า ทั้งเล่นเกม ทั้งเอาตัวเองออกไปไลฟ์สด เอ่อ หรือว่าการทำอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณชอบ และออกทางออนไลน์ อืม ในช่วงนี้ก็สามารถที่จะหาเงิน หรือว่าหาอาชีพเสริมจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ Content Creator นะ อื้อฮือ ในช่วงนี้ก็มาแต่ออนไลน์นะ ก็ถือว่าทำได้นะ Content Creator คุณสามารถที่จะทำคลิปวิดีโอลงในเรื่องของช่องทางออนไลน์นะ ถ้าหากคุณมีความรู้ความสามารถเรื่องอะไร หรืออยากจะสอน หรืออยากจะบอกอะไรบางอย่างกับผู้คนนะ อ่า ก็สามารถทำคอนเทนต์ต่างๆ ตามที่สติปัญญาของแต่ละบุคคล ตามที่ความรู้ความสามารถของตัวคุณที่มีก็สามารถทำได้เลยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเชฟนะครับ ร้านอาหาร อืม ก็ถ้าหากใครทำอาหารเก่งๆนะ หรือไปร่ำไปเรียนมาเนี่ย ก็สามารถที่จะทำอาหารขายก็ได้นะครับ หรือว่านี่ทำอาหารเป็นคอนเทนต์ก็ได้นะ เออ ทำเมนูต่างๆ แล้วก็มีการสตรีมนะ มีการทำคอนเทนต์ลงในเรื่องของโลกออนไลน์ทุกๆช่องทาง ก็จะเป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับสอนคนก็ได้ หรือทำให้คนเห็นกินให้คนดูก็ได้ เออ ก็แล้วแต่เราจะวางแผนหรือว่าเราชอบทำแบบไหนก็ทำแบบที่คุณเองมีความสุขก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องของงานในห้องช่วงนี้ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเก้าดาบนะครับ ในเรื่องของความกลัวความกังวลนะครับ ในเรื่องของการต้องสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นเพื่อจะให้เกิดความสมดุลนะ ในเรื่องของการกระทำให้เกิดความสำเร็จอยู่ที่ว่าตัวคุณอย่าไปกลัวต้องก้าวข้ามความกลัวออกไปให้ได้นะครับ ต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเจ็ดดาบนะครับ โอ้ทั้งเก้าดาบทั้งเจ็ดดาบเลยนะ มันเป็นเรื่องของความทุกข์ในใจนี่แหละ แล้วก็เป็นสิ่งในเรื่องของความมันกลัวมันกังวลแล้วมันกลัวความผิดพลาดนะครับ สิ่งที่มันเป็นความหลอกหลอนทางจิตทางใจนะ ในเรื่องต่างๆก็จัดการให้เรียบร้อย เรื่องบางเรื่องที่ยังไม่จัดการ เรื่องบางเรื่องที่ยังไม่ได้แก้ไขยังค้างคาอยู่ในปัจจุบัน ก็จงทำให้เสร็จสิ้นในปัจจุบันเลย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวปัญหามันจะมาถามหาคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้พักใจขึ้นไปในเรื่องของ เอ่อการที่ต้องใช้ความใจเย็นนะในการจัดการปัญหาต่างๆ อย่าใจร้อนนะ ไปจนหัวร้อนเกินไปเนี่ยทำให้ปัญหามันหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก็อาจจะต้องไปสร้างสมาธิให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ให้ขึ้นเป็นโยคะ คือการทั้งนั่งสมาธิทั้งการสวดมนต์ทั้งเล่นโยคะก็ได้นะครับ ให้จิตใจดีขึ้น แล้วก็เวลาจะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนทำด้วยเหตุและผลไม่ไปแบบเสี่ยงดวงเอานะ เออ ไม่ใช่ว่าไปแบบ เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นให้ ให้แบบในเรื่องของการที่ เอ้ย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไปเอง เหมือนเราไปฝากชีวิตกับอะไรบางอย่างโดยที่คุณไม่ได้ไปโฟกัส ไม่ได้ไปแก้ไขนั้น ต้องแก้ไขแล้วก็ปรับให้เรียบร้อยในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในห่วงช่วงนี้นะครับ เป็นจังหวะที่ดีหรือไม่ ในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวนะ แล้วก็ เอ่อ มีบางสิ่งบางอย่างต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกันนะ กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ เอ่อ หากไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไพ่ขึ้นไปในทิศทางที่มันเหมือนเจอความยากลำบากเยอะ แล้วก็เจอความไม่แน่ไม่นอนหลายๆอย่างในงานที่ทำในปัจจุบัน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ถามว่าจะผ่านพ้นไปได้ไหม ก็จะผ่านได้นะ แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณก็ต้องแบกรับภาระหลายๆอย่าง แต่ก็มันเป็นในทิศทางที่มันเกิดความก้าวหน้าได้นะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยมากกว่า แต่สำหรับการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหม ก็เป็นในเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่า ถ้าเตรียมตัวมาไม่ดีเนี่ย มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ นั้นก็ต้องรอจังหวะนะ ก็คือฝืนทนนิดนึงนะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพวกนี้มันเหมือนยังไม่ใช่จังหวะขนาดนั้นนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของความลับอืมในเรื่องของสิ่งที่คุณเองต้องเปิดใจตัวเองนะในเรื่องของการกระทำงานในห้องช่วงนี้ต้องมีความรอบคอบเยอะๆอะไรที่เปิดปากขอคนช่วยก็ขออะไรที่คุณต้องเสริมความรู้ก็ต้องเสริมนะอย่าปล่อยปละละเลยเพื่อที่จะทำทุกๆอย่างให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของความสนุกสนานนะในเรื่องของการที่มันเหมือนจริงๆคนรอบข้างเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตัวคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพร้อมอย่างเต็มที่แล้วก็มีใจที่จะช่วยเหลือเต็มที่ด้วยนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเปิดใจหรือเปล่านะในเรื่องของอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือนมีความทุกข์บางอย่างที่อยากไพ่ขึ้นเป็นโหยหาแล้วไพ่ขึ้นคล้ายๆกันเลยนะในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นนะตัวคุณเองก็ต้องดูแหละว่าในเรื่องของการจัดการปัญหาต่างๆเมื่อรู้แล้วก็จัดการเมื่อรู้แล้วก็แก้ไขโดยทันทีอย่าอะไรอาวรณ์นะเอออย่าทุกข์จนเกินไปอย่าเข้าอย่าใคร่ครวญจนเกินไปนะบางทีมันเหนื่อยนะเออมันเศร้าใจมันตอกย้ำตัวเองแต่ไม่ได้แก้ไขเลยมันก็จมอยู่กับความทุกข์แบบนี้นะไม่มีอะไรดีขึ้นนั้นปรับเปลี่ยนนะแล้วก็ทำให้ดีดีกว่านะจะได้ไม่เกิดปัญหาในทิศทางที่แย่ลงนะครับ ไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของหนุมานนะครับในเรื่องของการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วในเรื่องของสิ่งที่ไพ่อยากขึ้นต่อมานะไพ่ขึ้นเป็นพระสังสำจากคือการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยตัวคุณเองนะเรื่องต่างๆมันก็เป็นเรื่องของการที่คุณทำด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ในเรื่องการที่จะขอคนมาช่วยก็ได้แต่คุณก็ต้องทำให้เต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นไปในเรื่องของการทำสมาธิแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลนะครับเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานที่เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะไพ่ขึ้นทำสมาธิเนี่ยเป็นการเสริมให้คุณมีสติมากขึ้นในการคลี่คลายมีสติในการรู้ว่าปัญหาคืออะไรและแก้อย่างไรมีสติในการจัดการบริหารเรื่องราวของงานให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะครับในเรื่องของ การงานในช่วงนี้เป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ด ไพ่ขึ้นเป็นเลขแปดนะครับทั้งเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดเสริมในเรื่องของความก้าวหน้านะครับเสริมในเรื่องการกำจัดอุปสรรคปัญหาเลขแปดคือในเรื่องของการที่ได้พบพานพบเจอสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามามากยิ่งขึ้นในเรื่องความก้าวหน้าได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ ในเรื่องของการจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับหรือทำเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวอันนี้ก็หนุนนำ ชีวิตในเรื่องของการงานได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของของขวัญนะครับในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยก็จะมีเริ่มมีพลังงานดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากขึ้นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของความสำเร็จนะเริ่มมันเกิดขึ้นแต่มันก็ต้องเริ่มต้นจากความคิดที่ดีก่อนเริ่มต้นจากการสร้างพลังบวกให้เกิดขึ้นกับจิตใจตัวคุณก่อนเพื่อจะดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จดึงดูดในเรื่องความสมหวังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของจุดเด่นเป็นอย่างไรในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องการคว้าโอกาสที่จะเริ่มมีเข้ามาแต่ก็ต้องมีความรอบคอบที่ดีนะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะดึงทรัพย์ออกไปได้ด้วยนะในการที่เมื่อได้รับโอกาสมาแล้ว คุณก็ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็วางแผนให้เรียบร้อย ในเรื่องของธุรกิจมันจะได้ไม่เกิดปัญหาด้วยเช่นกันนะครับ คนรอบข้างเป็นอย่างไร คนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเป็นการดูจังหวะกันมากกว่านะ ยังไม่ใช่จังหวะที่จะหวังพึ่งใครได้มากนัก แต่ก็มีคนมาช่วยเหลือนะ แต่เป็นเรื่องการที่ให้แค่คำปรึกษามากกว่านะ ให้คำแนะนำติชมบ้างนะ แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะทำยังไงต่อในเรื่องของสิ่งที่ได้รับคำแนะนำมานะครับ อุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องยอมรับในเรื่องของ อ่า การทำธุรกิจในห้วงช่วงนี้บางทีมันก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างนะ อุปสรรคมาจากใจที่คุณยอมรับในเรื่องของสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตไม่ค่อยได้นะ ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปล่อยวางแล้วก็เดินหน้าต่อจะดีสุดเลย ในเรื่องของที่ที่คุณเนี่ยต้องทำต้องโฟกัสให้ดี เอออะไรที่คุณทำได้บ้างในปัจจุบันอะไรแก้ไขได้บ้างก็ทำไป อย่าอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแล้ว แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรดีกว่านะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจเสริมในห้องช่วงนี้ทำอะไรได้บ้างดูซิมีอะไร ที่จะเสริมในเรื่องของธุรกิจของคุณในช่วงนี้นะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของ Content Creator นะครับ ก็เป็นเรื่องของการทำช่องทางออนไลน์นะ เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำเดิมอยู่แล้วก็ได้นะ เสริมช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้น หรือว่าทำเป็นคอนเทนต์ต่างๆที่คุณสนใจที่คุณชอบที่คุณถนัดที่คุณมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพิสูจน์อักษรนะ ในเรื่องของเอ่อการเกี่ยวข้องกับภาษานะ เกี่ยวข้องกับตัวอักษร เกี่ยวข้องกับการพิมพ์งานต่างๆนะ คุณสามารถที่จะทำธุรกิจในด้านนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสตรีมเมอร์นะครับ ในเรื่องของการที่อ่าคุณเองอาจจะเอาตัวเองออกไปในการ stream เกมก็ได้ stream ในสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะครับ ก็ทำเป็นการที่เหมือนพบปะประชาชนนะ เออทำให้มีคนรู้จักคุณมากขึ้น หรือธุรกิจของคุณเนี่ยมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะหาช่องทางลู่ทางต่างๆในเรื่องของอ่าช่องทางออนไลน์นะ แล้วทำให้ในเรื่องของงานเสริมงานพิเศษก็จะดียิ่งขึ้นหรือทำธุรกิจใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของธุรกิจ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหนึ่งไม้นะครับในเรื่องของการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเรื่องของปัญหาเรื่องของสิ่งที่เกิดก็ต้องมีการคัดกรองมีการจัดการให้เรียบร้อยนะครับเรื่องปัญหามันก็จะไม่เกิดที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของสิบดาบแก้ปัญหาโดยทันทีนะในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งอดีตทั้งปัจจุบันแล้วก็จัดสรรลำดับเหตุการณ์ลำดับความสำคัญให้ดีก็แล้วกันนะครับในเรื่องธุรกิจต่างๆมันจะได้เบาบางลงและอนาคตมันจะได้ไม่เป็นปัญหามากนักไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการทบทวนนะในเรื่องของตัวคุณเองในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของความสุขของตัวคุณว่าเฮ้ยทำทุกวันนี้เออเรื่องธุรกิจคุณอาจจะทำจากความสุขของคุณทำจากความเอ่อจริงที่คุณอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นบางอย่างนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีเป้าหมายของตัวเองนั่นแหละเพื่อที่จะสร้างแรงผลักดันมันจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยไพ่ขึ้นแต่งหน้าคือคุณต้อง เสริมเติมแต่งนะในเรื่องของความคิดเสริมเติมแต่งในเรื่องของความรู้สึกที่ดีเนี่ยมันจะได้วางแผนดีที่ดียิ่งขึ้นนะแล้วก็อะไรที่มันซ่อนอยู่อะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันจะได้มีแรงใจในการจัดการแก้ไขปัญหาได้มากยิ่งขึ้นนะจากการคุณต้องสร้างแรงผลักดันแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของตัดสินนะจุดเด่นตัวตนเนี่ยคือคุณก็ต้องคัดกรองให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของธุรกิจที่มันมีโอกาสเข้ามาแต่ก็ต้องอ่าดูให้ดีวางแผนให้เป็นนะมันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับแล้วก็ดูดูด้วยความเป็นธรรมเห็นไหมดูด้วยความเป็นจริงแล้วก็อะไรที่มันคิดว่ามันสุ่มเสี่ยงอะไรที่ว่ามันน่าจะเกิดปัญหาเพิ่มขึ้นก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนจะได้ไม่เกิดปัญหาในสิ่งที่คุณพิจารณานะครับ ในเรื่องของรอบข้างไพ่ขึ้นถังแยกเนี่ยไพ่ขึ้นว่าอืมยังแยกนะอืมคนยังดูอยู่นะพึ่งตัวเองไปก่อนในห้วงช่วงนี้อาจจะหาคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้บ้างแต่ส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ยในธุรกิจเนี่ยเราต้องพึ่งตัวเองนะครับในเรื่องอุปสรรคไพ่ขึ้นว่าการรอคอยนะเอออุปสรรคมันเหมือนเป็นการที่มันเหมือนรอคอยให้คุณไปจัดการอยู่นะแล้วคุณจัดการให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดปัญหาและคุณจะได้มีเวลาที่จะไปโฟกัสกับธุรกิจที่ทำอยู่ในปัจจุบันด้วยแล้วก็โฟกัสในเรื่องของการสร้างต่อทำต่อความก้าวหน้าในด้านธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นในเรื่องของพระกฤษณะนะครับในการปรับใจแล้วก็ทำจิตใจให้ดีขึ้นนะมีความสุขมากขึ้นจะได้มีแรงใจที่ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของครอบครูครอบเสียนะหรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพ่อแก่ฤาษีนะให้คุณไปขอพรนะเพื่อที่จะให้เกิดความสมหวังให้เกิดความปังมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการ เดินจงกรมนะตั้งสติตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับการนั่งสมาธิการเดินจงกรมในห้องช่วงนี้ก็จะหนุนนำให้คุณ มีความคิดที่ดียิ่งขึ้นมีการตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้นมีสติที่ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการเสริมดวงโดยการที่บริจาคร่างกายนะครับเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความโชคดีมากขึ้นอะไรที่คุณทำก็จะเกิดความก้าวหน้าที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเลขมงคลที่เสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณในช่วงนี้เป็นเลขอะไรนะครับเลขแรกคือเลขศูนย์นะครับเลขสองคือเลขหนึ่งอืม เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะเสริมในเรื่องของธุรกิจนะเป็น number one นะอ่าเป็น number one เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับให้คุณนำเลขเหล่านี้ จดเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้หรือทำเป็น wallpaper ก็ได้นะเสริมในเรื่องของความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่งนะฮะเป็นอันดับหนึ่งในสิ่งที่คุณทำนะเป็นที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ แต่แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ